อ่าสวัสดีครับผม พ่อนี่แล้วครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนสับปะรดครับ บ่ได้พ้อกันนานครับ เนี่ยพาคนงานมาเอาหญ้าออกจากแปลงสับปะรดหรือแปลงนัดบ้านเราครับ ตัวนี้ก็อยู่พื้นที่ ตำบลหนองปาก อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ เป็นสวนสับปะรดของ ผมเองครับ เป็นพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์ปัตตาเวียครับ เป็นสับปะรด เรียงชื่อของอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ได้รับ การขึ้นทะเบียน จี ไอ ครับ เป็น เป็นพืช ท้องถิ่นครับ พืช ที่สามารถส่งออกได้ ครับ นี่ครับเอาคนงานมาหกคนครับ ทั้งแปลงครับ นี่ก็อายุจะครบ ปีแล้วครับผม เดือนหน้าก็ถึงปีแล้วครับ เดือนหน้าประมาณปลายเดือนก็ครบรอบปี นี่ว่าจะให้มัน ได้ออกผลผลิตประมาณช่วงมีนาปีหน้าครับ อยู่นี่ก็อยู่ที่ สี่ไร่ ครับสี่ไร่แปลงนี่ ทั้งสองแปลงนะครับสี่ไร่ หญ้าขึ้นหลายครับโอ้หญ้า บ่บ่เอาก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันจะไปแย่งอาหารของ บักนัดเฮาครับสับปะรดเฮาเนี่ยเห็นบ่ครับ ต้องเอาออก ออกต้องเอาออกมา ไว้ข้างนอกครับ เอาไว้ ไว้ข้างในบ่ได้ครับ เวลามัน ลมพัดอย่างมันร่วงลงไปดินมันก็เกิดขึ้นอีกครับ ต้อง ต้องให้คนงานเพิ่นเอาใส่เข่งตะกร้าหรือตะกร้า ออกมาเทข้างนอกครับ แปลงสับปะรด
ไปบ่สมัยตะกี้นะมัน มีจักรยานแกนหล่อนก็บุญแล้ว
อันนี้ สวนของเพิ่นครับเพิ่นจะเบิ่งงามก่อนกันครับ เพิ่นก็เอาหญ้าไปแล้วครับหญ้าเสร็จไปแล้ว บ่ได้พ้อเดินนานนานเติบครับ กำลังใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ ใส่ปุ๋ยรอบสองแล้ว ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรเสมอกับปุ๋ยยูเรียครับ สี่สิบหกคูณศูนย์ครับ สูตรเสมอนี่ก็เป็นสิบห้าสิบห้าสิบห้าครับ ใส่ไปแล้ว รอบที่สองครับ รอบแรกจะเป็นแค่ยูเรียกับปุ๋ยเกลือครับ วันนี้ใส่ยูเรียกับ ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยสูตรเสมอครับ ใส่สองรอบครับ ปุ๋ยเร่งรากวันนี้เอากับปุ๋ยหมักให้มัน ออกผลผลิต เอาครับคลิปนี้คลิปสั้นๆครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม